ครับ สวัสดีครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะย้อนกลับมาที่พื้นฐานนะครับ เป็นพื้นฐานการอ่านแท่งเทียนนะครับ เป็นคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นคลิปสำหรับเพื่อนๆที่ยังงงหรือยังสับสนกับการอ่านแท่งเทียนนะครับอาจจะงงว่าแท่งเทียนหนึ่งแท่งเกิดมาได้อย่างไรนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟัง แล้วก็เรามาดูกันว่าแท่งเทียนเนี่ยมันบอกอะไรเราได้บ้างนะครับ ครับจากตัวอย่างนะครับผมจะใช้ตัวอย่างที่เป็น time frame day นะครับ time frame day ก็คือว่าแท่งเทียน 1 แท่งนะครับจะมีอายุ 24 ชั่วโมงนะครับหรือว่า 1 วันนะครับนั่นก็คือ 1 แท่งใช้เวลา 24 ชั่วโมงนะครับในการเกิดและการจบแท่งเทียนนะครับ ครับเรามาดูกันนะครับว่าขั้นตอนการเกิดแท่งเทียน 1 แท่งนะครับมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับในตัวอย่างนะครับผมจะขอยกตัวอย่างที่ time frame day นะครับหรือว่า 24 ชั่วโมงนะครับ time frame day 1 วันก็คือมี 24 ชั่วโมงนั่นเองนั่นเท่ากับว่าแท่งเทียน 1 แท่งนะครับจะจบครบองค์ประกอบทั้งหมดนะครับก็คือใช้เวลา 24 ชั่วโมง นะครับถ้าเป็น time frame 4H ก็คือใช้เวลา 4 ชั่วโมงนะครับถ้าเป็น 1H ก็คือใช้เวลา 1 ชั่วโมงนะครับในการที่แท่งเทียนนะครับจะก่อตัวขึ้นจบสมบูรณ์นะครับก็คือใช้เวลา 1 ชั่วโมงโอเคในที่นี้เราจะมาใช้เป็น time frame day ก็คือ 24 ชั่วโมงกันนะครับ เริ่มต้นนะครับผมก็จะขอกำหนดจุดเปิดของแท่งเทียนนะครับจุดเปิดของแท่งเทียนนี้เปิดที่ราคา 1.6000 นะครับเปิดที่ราคา 1.6000 และในเวลา 24 ชั่วโมงนะครับที่มีระยะเวลาให้แท่งเทียนนี้วิ่งนะครับระหว่างวันราคาตกมาที่นะครับระหว่างวันราคาตกมาที่ 1.5000 นะครับตกมาที่ 1.5000 และดีดตัวกลับไปนะครับและดีดตัวกลับไปที่ 1.7000 นะครับถ้าดีดตัวกลับไปแบบนี้เราจะได้อะไรนะครับ เราจะได้ไส้เทียนนะครับ เราจะได้ไส้เทียนด้านล่าง ไส้เทียนด้านล่างเราเรียกว่า lower shadow นะครับ lower shadow นั่นหมายความว่า lower shadow ของเราเนี่ยบอกว่าราคาต่ำสุดของแท่งเทียนแท่งนี้นะครับต่ำสุดที่ 1.5000 ครับนั่นคือว่าระหว่างแท่งเทียนแท่งนี้นะครับราคาเคยวิ่งมาต่ำสุดที่นี่ครับต่ำสุดที่ 1.5000 แล้วระหว่างวันนะครับระหว่างวันราคายังไม่จบนะครับยังไม่ครบ 24 ชั่วโมงมีการผันผวนต่อไปก็คือราคา วิ่งขึ้นไปที่ 1.9000 นะครับวิ่งขึ้นไปที่ 1.9000 นะครับระหว่างวันราคาวิ่งขึ้นไปสูงสุดที่ 1.9000 และมีการนะครับร่วงลงมานะครับร่วงลงมาปิดที่ 1.7000 นะครับปิดที่ 1.7000 ภายใน 24 ชั่วโมงนะครับก็คือ 24 ชั่วโมงนะครับราคาแท่งเทียนนะครับ แท่งเทียนนี้มีราคาปิดที่ 1.7000 นะครับแล้วเราจะได้อะไรเพิ่มมาครับเราจะได้ตัวนี้ครับ เราจะได้ upper shadow ครับ เราจะได้ upper shadow นั่นคือมันบ่งบอกว่าราคาแท่งเทียนแท่งนี้นะครับราคาเคยวิ่งขึ้นไปสูงสุดที่ 1.9000 นะครับแล้วก่อนที่จะจบแท่งเทียน 24 ชั่วโมงนะครับลงมาปิดที่ 1.7000 นะครับลงมาปิดที่ 1.7000 ครบองค์ประกอบครับเดี๋ยวเราลองมาไล่กันใหม่นะครับ ราคาเปิดครับเปิดที่ 1.6000 นะครับแล้วร่วงลงมาครับที่ 1.5000 ทำจุดต่ำสุดเอาไว้ที่นี่นะครับและระหว่างวันนะครับระหว่าง 24 ชั่วโมงนี้ราคาได้พุ่งขึ้นไป ที่ 1.9000 นะครับและก่อนจะปิดแท่งเทียน 24 ชั่วโมงหรือ time frame day นะครับ 1 แท่งได้ร่วงลงมาปิดที่ราคา 1.7000 นะครับทำให้เราได้รูปแบบแท่งเทียนแบบนี้ออกมานะครับทำให้เราได้รูปแบบแท่งเทียนแบบนี้ออกมานะครับ เพื่อนๆน่าจะเข้าใจนะครับถ้าไม่เข้าใจลองย้อนกลับไปฟังอีกสักทีหนึ่งน่าจะเข้าใจมากขึ้นนะครับแล้วทีนี้ สีเขียวกับสีแดงตรงนี้ผมทำเอาไว้ทำไมโอเคเดี๋ยวผมจะมาอธิบายต่อนะครับตามหลักสากลนะครับผมก็จะขออธิบายตามหลักสากลนะครับสีเขียวกับสีแดงนะครับสื่อความหมายว่าอะไรนะครับสีเขียวก็คือว่าแท่งเทียนนั้นนะครับมีราคาเปิดนะครับมีราคาเปิดต่ำกว่าราคาปิดนะครับ สีเขียวนะครับแสดงถึงการที่แท่งเทียนนั้นนะครับมี การสูงขึ้นของราคานะครับทำให้ราคาเปิดนะครับต่ำกว่าราคาปิดนะครับ ตัวอย่างอันนี้นะครับถ้าแท่งเทียนนี้นะครับราคาเปิดอยู่ที่ 1.6000 นะครับแล้วมาปิดที่ 1.7000 นะครับโดยปกติแล้วถ้าเราเซตค่าแท่งเทียนเอาไว้นะครับเป็นเขียวกับแดงนะครับที่แสดงความหมายว่าเป็นแรงขึ้นหรือแรงลงนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสีเขียว นะครับตรงนี้ก็จะเป็นสีเขียว เพราะว่าราคาเปิดนะครับต่ำกว่าราคาปิดนั่นเอง ต่ำกว่าราคาปิดนะครับทำให้แท่งเทียนนี้บ่งบอกถึงการที่ราคามีการปรับตัวสูงขึ้น ก็จะเป็นแท่งเทียนสีเขียวแล้วอีกกรณีหนึ่งนะครับถ้าเป็น กรณีสีแดงนะครับสีแดงคืออะไร สีแดงนะครับนั่นคือราคาเปิดนะครับต่ำกว่าราคาปิดนั่นเองนะครับราคาเปิดนะครับเปิดที่ 1.7000 นะครับและปิดที่ 1.6000 นะครับนั่นเท่ากับว่าแรงขายนะครับมีแรงขายในแท่งเทียนแท่งนี้นะครับเราก็จะให้มันเป็นสีแดง นะครับอันนี้คือความหมายโดยสากลนะครับระหว่างเขียวกับแดงนะครับหลายๆคนอาจจะใช้เป็นขาวดำก็ได้นะครับบางคนอาจจะใช้เป็นขาวเทาบางคนอาจจะใช้เป็นเขียวขาวอันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์หรือเป็นสีที่เรากำหนดขึ้นมาเองได้ นะครับเป็นเรากำหนดเองได้ให้เรารู้แค่ว่าสีเขียวแสดงถึงแรงซื้อ สีแดงแสดงถึงแรงขายหรือบางคนใช้ขาวกับดำอาจจะใช้สีขาวเป็นแรงซื้อสีดำเป็นแรงขายแบบนี้ก็ได้ นะครับไม่ผิดนะครับก็คือ สีเนี่ยเป็นแค่ความเข้าใจของเราเอง นะครับเราจะตั้งเป็นสีอะไรก็ได้แล้วแต่เราเลยแต่สุดท้ายแล้วเราก็ต้องมาอ่านความหมายของแท่งเทียนให้ออกว่าแท่งเทียนเปิดยังไงและปิดยังไงนะครับการอ่านความหมายของแท่งเทียนได้เนี่ยจะทำให้เราสามารถที่จะคาดการณ์ได้ว่าในอนาคตนะครับราคานะครับจะมีการเคลื่อนตัวยังไง นะครับการที่เราสามารถอ่านแท่งเทียนได้จะทำให้เราสามารถ รู้จังหวะนะครับรู้จังหวะในการซื้อหรือจังหวะในการขายที่ถูกต้อง นะครับไม่ซื้อมั่ว ไม่ซื้อมั่วถ้าราคาแบบไม่อยู่ในจุดที่มีแรงซื้อแรงขายที่สำคัญจริงๆอย่างเงี้ยเราก็ไม่ต้องเข้าไปยุ่งก็จะทำให้เราแบบไม่ต้องเสียเงินนะครับแล้วการอ่านแท่งเทียนนะครับ เนื่องจากว่ารูปแบบของแท่งเทียนมีเป็นหลายร้อยรูปแบบเลย มีเป็นหลายร้อยรูปแบบแต่แท่งเทียนที่มีนัยยะสำคัญและเอามาใช้งานได้จริงๆนะครับมันก็มีไม่กี่รูปแบบ นะครับไม่กี่รูปแบบก็ส่วนหนึ่งก็อยู่ใน e-book อยู่ใน e-book เล่ม Basic Candlestick นะครับที่ทุกคนน่าจะได้ไปละ นะครับการที่เราสามารถศึกษาแท่งเทียนศึกษาความหมายแล้วก็นำมาประยุกต์ใช้งานเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้น ก็สำหรับคลิปนี้หวังว่าเพื่อนๆจะได้ความรู้เพิ่มเติมไปไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคนที่ยังสับสนกับการอ่านแท่งเทียนในแต่ละแท่งอยู่นะครับมาฟังคลิปนี้ซ้ำๆก็น่าจะเข้าใจได้กระจ่างขึ้นแล้วถ้าไม่เข้าใจยังไงก็มาแชทส่วนตัวถามกันได้หรือว่าแชทในกลุ่มนะครับสอบถามเพื่อนๆกันได้เพื่อนๆก็ช่วยกันตอบนะครับถ้าตอบยิ่งตอบเยอะก็ยิ่งเป็นความรู้ให้เรานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณครับผม